สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ เหรียญนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ประทับหลังท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ รุ่นจำปีรุ่งเรืองร่ำรวยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับเนื้อนี้นะครับที่ผมจะมาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งในชุดวันเกิดนะครับผมลงยาสีส้มนะครับ ก็สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับผมก็ สีประจำวันเกิดนะครับ สีส้มนะครับก็ อาจจะบูชานะครับเหรียญที่มีลงยาสีส้มนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับว่า ชุดวันเกิดนั้นนะครับ มีความสวยงามอย่างไรนะครับสำหรับ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ ลักษณะกล่อง ด้านหลังนะครับก็จะเป็นโลโก้ของวัดไร่ขิงแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ กล่องก็จะเป็นสีม่วงๆพาสเทลนะครับผมอันนี้เป็นลักษณะของเหรียญด้านในนะครับ ก็เป็นกระไหลทองนะครับ เป็นมหาชนวนกระไหลทองทั้งเหรียญเลยนะครับ แล้วก็ลงยาสีส้มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันใกล้ๆนะครับผม นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลงยาสีส้มแบบนี้เหมือนกันนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมใกล้ๆกันเลยนะครับผม ก็ด้านบนนะครับ หูเหรียญนะครับ ก็เป็นหูตันแบบนี้นะครับ แล้วก็มีลายกระหนกอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ องค์พ่อไร่ขิงนะครับ ก็ มีความสวยงามนะครับ แกะสลักได้ละเอียดนะครับ ผิวเรียบเนียนนะครับผม ใบหน้าคมชัดนะครับ แล้วก็ลักษณะองค์ก็ สวยงามนะครับ เป็นกระไหลทองนะครับ กระไหลทองทั้งองค์เลยนะครับ ฐานก็เป็นกระไหลทองนะครับ อ่าทีนี้ลงยานะครับผมลงยาที่เป็นสีส้มนะครับ ก็เป็นลงยา เต็มเหรียญนะครับ เราก็จะเห็นความเงาเงานะครับ ความเงาเงาของลงยานะครับ อันนี้ส่องผ่านซิลนะครับ ทะลุซิลเลยนะครับผม อักขระยันต์นะครับ พุทโธนะครับ ก็ชัดเจนนะครับผม ก็ยังเป็นสีของกระไหลทองนะครับผม ก็เห็นเป็น ชัดเจนนะครับ ด้านล่างก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับสองห้านะครับหกสี่นะครับ แล้วก็ ยันเดาะนะครับผม สวยงามมากๆนะครับ อันนี้เป็น ลงยาสีส้มแบบนี้นะครับ ใครชอบนะครับ สีส้มๆนะครับ ก็แบบนี้นะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ผมก็หาบูชาที่เป็นสีส้มนะครับ ทีนี้เราจะมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ หูเหรียญด้านบนก็คือต่อโค้ดเหลงนะครับ ผมต่อโค้ดนะครับ ยุบเยอะมากนะครับ ตอก น่าจะตอกแรงนะครับตอกเยอะมากคดเหลงนะครับ ใบเบิกทางนะครับผมประกาศสิทธิ์จากสวรรค์นะครับใบเบิกทางผ่านตลอดนะครับผม องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ คมชัดเจนสวยงามนะครับเป็นองค์กระไหลทองนะครับ เข้มขลังนะครับรายละเอียดชุดแต่งกายต่างๆนะครับชัดเจนนะครับรายละเอียด คมชัดเหมือนกับเนื้ออื่นนะครับ รายละเอียดชัดเจนมากแล้วก็เป็นกระไหลทองสีทองนะครับผม ด้านล่างก็ชื่อรุ่นนะครับลาภผลพูนทวีนะครับผม แล้วก็ใต้ฐานนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีนะครับผม แล้วด้านขวาก็จะเป็นรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ ส่วนสำหรับรุ่นนี้นะครับการตอกโค้ดนะครับก็จะเป็นตอกไว้ตรงใต้ชายแคงตรงนี้นะครับ ก็จะเล็กนิดนึงนะครับอาจจะต้องส่อง ส่องกล้องดูนะครับผมนี่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับทางวัดนะครับได้ตอกอยู่ใต้ชายแคงนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับ ก็ดูโดยรวมแล้วนะครับสวยงามนะครับมีเสน่ห์มากๆนะครับก็เป็นเหรียญที่ ออกแบบได้มีความคล้ายละไม้กับรุ่นรับขวัญศิษย์นั่นเองนะครับผม อักขระยันต์ที่ล้อมรอบนะครับแต่ภาษายันต์นะครับคนละแบบกับรับขวัญศิษย์นะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น อักขระภาษายันต์นะครับก็จะเริ่มด้วยหัวใจพระคาถาร้อยแปดนะครับผม ตั้งแต่จุด เริ่มต้นเลยนะครับผมนะโมพุทธายะนะครับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับผม แล้วก็นะมะพะทะก็จะเป็นธาตุทั้งสี่นะครับผม จากพระกัสสะตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นหัวใจธาตุพระกรณีนะครับผมก็ทั้งสามประโยคนี้นะครับก็จะเป็น หัวใจพระคาถาร้อยแปดนั่นเองนะครับผม แล้วถัดไปด้านบนก็จะเป็นอาวุธของพระอินทร์นะครับผม สักกะสะวชิราวุธังนะครับด้านบนนะครับผมแล้วก็ ยมราชานายนาวุธังก็จะเป็น ดวงตาของพญายมนะครับอยู่ตรงด้านบนนะครับด้านขวาตรงนี้เริ่มลงมาก็จะเป็น ด้านขวาตรงนี้นะครับ เวสสุวรรณสะคาถาวุธังนะครับผม ก็จะเป็นกระบองขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม แล้วเลื่อนลงมาตรงท้ายนะครับประโยคท้ายก็จะเป็น อารวกษัตทุสาวุธังนะครับก็จะเป็น อาวุธของอารวกยักษ์นะครับผมก็ทั้งหมดก็จะเป็นสี่เทพศาสตราวุธนะครับที่ประทับลงบนเหรียญนี้นะครับผมก็ รวมกับพระคาถายันนะครับหัวใจนะครับ พระคาถาร้อยแปดนะครับผมก็ พุทธคุณนะครับผมครอบจักรวาลเลยนะครับก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับผมเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีต่างๆนะครับผมก็ปัดเป่านะครับผมคุ้มครองป้องกันภัยสารพัดนะครับผมถือว่าดีมากๆนะครับ ชื่อรุ่นก็ชื่อดีเป็นมงคลนะครับลาภผล นี่นะครับลาภผลพูนทวีรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับผม ก็เรียกสั้นๆว่าจำปีรุ่งเรืองร่ำรวยนั่นเองนะครับผม ก็เป็นรุ่นที่มีความคล้ายกับรุ่นรับขวัญสิบมากๆนะครับ สวยงามนะครับ ผลงานการแกะบล็อกนะครับของช่างตุ้มมีดเทวดานะครับ ก็เป็นผู้ที่ แกะบล็อกจำปีสี่ห้านั่นเองนะครับ เป็นเหรียญที่โด่งดังนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับ วัดจุฬามณีนะครับผม ตอนนี้เนื้อทองแดงก็แตะหลักหมื่นนะครับผมสำหรับ จำปีสี่ห้านั่นเองนะครับผม หลวงพ่อไร่ขิงนะครับผมเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับหนึ่งในห้าเบญจภาคีนะครับ พระพุทธรูปลอยน้ำได้นะครับผม ก็ประทับอยู่นะครับณวัดไร่ขิงนะครับผมจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็รู้จักนะหลวงพ่อกันดีนะครับผมหลายท่านอาจจะเคยไปกราบไหว้หลวงพ่อแล้ว บางคนอาจจะยังไม่เคยนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสเช่าบูชานะครับ เหรียญจำปีรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ ก็เปรียบเสมือนนะครับ มีหลวงพ่อนะครับ มา คุ้มกายคุ้มภัยของเรานะครับ ด้วยตนเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมเราก็ได้ทำบุญนะครับ ผมกับทางวัดนะครับ แล้วก็ได้เหรียญที่ระลึกสวยๆงามๆนะครับ มา ไว้บูชากันนะครับ ผมก็วัตถุประสงค์ในการสร้างดีนะครับ ผมเพื่อบูรณะวัดนะครับ ทั้งวัดไร่ขิงเองแล้วก็วัดจุฬามณีนะครับ ก็จะสร้างร่วมกันนะครับ ผม สำหรับพิธีพุทธาภิเษกก็ยิ่งใหญ่นะครับ ผมมีทั้งหมดสามวาระนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็วาระแรกนะครับ ก็หล่อหลอมชนวนมวลสารนะครับ เดือนมีนา นะครับ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ที่วัดไร่ขิงนั่นเองนะครับ ผม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็มีพิธีบวงสรวงนะครับ ขออนุญาตในการจัดสร้างนะครับ ที่วัดจุฬามณีนะครับ แล้วก็ พุทธาภิเษกวาระที่สองนะครับ ก็เป็นพุทธาภิเษกวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ นั่นเองนะครับ ก็พุทธาภิเษกพร้อมกับเหรียญรุ่นจำปีดีตลอดกาลนะครับ เหรียญคุณพ่อบ้านแหลมนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับ ผมในพิธีเดียวกันนะครับ ก็เป็น พิธีใหญ่นะครับ เกจิมาร่วมพุทธาภิเษกถึง สี่สิบ รูปนะครับ พิธีใหญ่นะครับ แล้วก็วาระที่สามนะครับ ก็ พุทธาภิเษกในวันวิสาขบูชานะครับ ก็วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นี่เองนะครับผม ที่วัดไร่ขิงนั่นเองนะครับ ก็มีเกจิมากมายหลายท่านมาร่วมในพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ก็กล่าวได้ว่านะครับ พุทธคุณเข้มขลังนะครับ พุทธคุณเต็มนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ และอีกอย่างเหรียญนั้นมีความสวยงามมากๆนะครับ องค์กระไหลทองนะครับผมนี่นะครับ โดดเด่นนะครับ สวยงามนะครับ ลงยาสีส้มนะครับ นี่นะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็เอาเหรียญนะครับ ที่มีความสวยงามมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ